มา น่าจะถึง
คือระเบิดเหรอมันระเบิดเหรอวะ
น่าจะได้
ลูกแตกแล้วเหรอ
แตกแล้ว
ปิดได้ อ๋อปิดได้แล้ว
มีเครื่องบินขับมาด้วยใครขับเครื่องบินอ่ะเราอ่ะ
เราเรา
ไม่ใช่
เที่ยวอย่างนี้เลย
ไม่ได้ ว่าจะไปจอด
ได้ได้ได้ละ
หาที่จอด
พี่ตอนนี้ตอนนี้รถมันแตกแล้วเรายัดยัดเราจะเข้ามาได้แล้วนะ
เข้าไปได้เลย ในบ้าน
ถึงธงเลยเฮีย
จะไปกับพี่มั้ย
โอ้โห
เอ้ยตายตาย
เฮ้ยตายกันเองไอ้สัตว์
ตายตาย
ว่าไอ้เหี้ยระเบิดบนเครื่องบินเนี่ยต้องได้เพื่อน
กูอยู่นอกบ้านด้วยฮัลโหล
ตายตายนี่คือพวกกันเอง
ตายตาย
กำลังยัด อาร์ พี จี
ตายเลย
ค้างมาท่านเฮ้ยเดี๋ยวรถมา รถเราเหรอ
ก็เนียนไหมโอ้เนียนเนาะเนียนมาก
ที่กล่องไหนอะกล่องว่างไม่ได้วะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวหาเซตเตียงในบ้าน
แล้วบ้านไม่หลบ
เฮ้ยทำไมหยิบกล่องไม่ได้อะ
เออใช่มาเลยมึงอยู่
หยิบกล่องไม่ได้
แค่ตกตกใจ
ฮัลโหล
เซตเตียง
ไว้แจกเนี่ย
ไง
เ
โอ้โหไอ้เหี้ย ปืน ศูนย์ลูก
ใช่เหรอ
ตายตายตายพี่
เยอะเยอะก่อนพี่
เพื่อนไม่เพื่อนไม่ต้องเพื่อนต้องเข้าแล้วแหละตอนเนี้ย มันกำลังจะวางรวดหนามนะ
อ๋อเดี๋ยวไอ้ ไอ้อยู่ใช่ไหม
ถ่ายก็ถ่ายที่รออยู่ไอ้เหี้ย ลำแม่งเลยสัก
เดี๋ยวยิ่งเหตุ
ตาย
มันจะมีมันจะมีตัวอยู่ตรงรูแตกตัวนึง
ตายตัว
แต่ไอ้ในข้างข้างข้างรูแตก
ข้างซ้ายใช่ป่ะของรูแตก
จอนเอาปืนเอาปืน
ใครตัดไม้ปะ
ผมผมผม
มามารวมรวมแล้วดันพร้อมกัน
มาดิ
จะยัดยัดแก๊สกับระเบิด
เอาระเบิดมาเข้าไปเลยระเบิดมือ
ไม่ต้องสไนแล้วเดี๋ยวมี อาร์ พี จี ยัดก็ไอ้นี่
แก๊ส
ตอนนี้รูมันแตกหมดแล้ว
แก๊สยัดบนรู
อ่า
โคบดิโคบดิ
ตัวนอกตายแล้วนะ
ไม่มีมีออกมามีออกมาโดดไหม
โอวิ่ง
สองตัวออกมาสองตัวสองตัว
มาพี่มาตามไฟเอสมาผมฝั่งนี้ทางนี้
หน้าบ้านมันอะ
เมื่อกี้ข้างในใช่ไหมพี่เกต
มีคนไหน
ไฟเอสนี่ตามไฟเอสมาเนี่ย
ข้างนอกมีข้างนอกมี
ไม่หายไม่หายไม่หาย
มามา
ตาย
วิ่ง
ตายแล้วตายแล้ว ข้างนอกตายตัวไม่เจียว
ไอในโตปลาแม่นๆนะเว้ยไม่ปลา ตาย
ตายหลังหิน
แล้วบ้านตายสองตัวมา
เอาเลย
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
จะหมดแล้วเอาเลย
เดี๋ยวปาแก๊สบนลูกให้เดี๋ยวปาแก๊สบนลูกให้
เหนื่อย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 
โอ้มันเอาเป่านี้ไปแล้วว่ะ
พี่มาเช็คธงที่พี่กดไม่ได้
คุมคุมหน่อยมันเอามันออกมาแล้ว
มีอะไรระเบิดให้หมดมีอะไรระเบิดให้หมด
ไม่ใช่ไม่ใช่มาเหล็กไอ้นี่เปล่าไอ้ ไอ้ชาเขียวเปล่าชาเขียวอยู่หลังอะ ใช่เหรอ
ระเบิดข้างหลัง
นอกใช่ไหม
ไม่รู้นะในบ้าน
มีทีทีสี่ลูกมีทีทีสี่ลูก
ถอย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 ออกออก
พี่ฉีดฟีนิกซ์นะ
พี่พี่
ยิงผมยิงผม
แตกแตก เข้าไปได้ไหมตอนนี้เราซีโฟไป ระเบิดบ้านมาแล้ว
พี่หลิวกำลังเข้า
ถึงฐานแล้วตอนเนี้ย
มาแตะกำลังเข้ากำลังวิ่ง
ตายบนบ้าน ตายสองในบ้าน
เข้ามาทางธงข้างหลังเป็นเหล็ก
โอเคครับกำลังวิ่งเข้าไปเหล็กมันใช้กี่ลูกอ่ะผมมีสี่ลูกอ่ะได้ปะ
ได้ได้ได้
แต่เลย
เอาเอา เอา วี ไอ พี ไอสัตว์น่าจะแอด
นี่ไงเรากระโดดไปเลยปุ๊บ
เจอเลยเจอเลยหก
ไอ้แม็กเห็นมาทางขวาแม็ก
พี่มาทำอะไรเนี่ย
ซ้ายรางยาวรางยาว
เปิดกระโปรง
เอาไป
เปิดกระโปรงรถดิ
ให้ให้ขายตู้ไหนให้ขายตู้ไหน
ขอขึ้นหลังคาบ้านอีกรอบเลยว่า
เฮ้ยฟังพี่ก่อนขึ้นไปทำเตียงก่อนเตียงเตียงเดียว แล้วมันเปิดประตูแน่ๆไปไขตรงนั้นเจอเตียงข้างในแน่
เนี่ยเปิดประตูรถก็จบแล้วไปโดดกันอยู่
จะขายออกไหมเนี่ย
อุ้ยไม่ได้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 ล็อกรูอยู่
เดี๋ยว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 อยากอยาก
พี่เอาอะไรอ่ะ
อยากจะขาย
ยัดดิเอา
ๆระเบิดไงระเบิดระเบิดระเบิด
ห้องรถผมไปไหนอ่ะ
ฮะ
เอาไปแล้วเหรอรถ
รถอะไร
ตาล
เดี๋ยวกูขึ้นเองหลบไปดิไม่มีฝีมือเลยหลบไป
พี่ต้นหลบ
หลบไปหลบไปเดี๋ยวเข้าเองหลบ
อ๋อ เหมือนเราไปมั้งคันไหนไม่รู้
ที่ไปยิงมัน
พี่จำไม่ได้มอเตอร์ไซค์กับพี่เอาอะไรไป
เจ็บ เจ็บเกินตาย
เที่ยวอะไร
ว้าว
ระเบิดให้ระเบิดให้ถอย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 
มีระเบิดปะ
ไอ้เหี้ยยากจัง
นี่ไม่เล่นมาริโอไม่บ่อยอะไรเนี่ยโดดจากกระโปรงรถอะง่ายกว่า
มันมันอยู่ชั้นสอง
ได้
ปีนมาเลยกระโปรงรถอะ
มาได้เวลา
เราอยู่ชั้นสองมันโดนพี่ยิงอะมันเจ็บ
อุ้ยไอ้เหี้ยหยิบปืนไม่ทันปืนเต็มอยู่ตัวเดียวเตียงอยู่เตียงเดียวเตียงสุดท้ายแล้วเนี่ย
ออเดอร์โอ้โหระเบิด
ปืนให้พี่ปืนให้เราแล้วปืนให้พี่
ยื้อระเบิดออเดอร์
พอแล้วพี่ดูเองแต่ว่า
กระสุนนะพี่ปะ
พี่เล่นเองดูนี่ดูนี่
โดนไม่ถึง
ไปแค่นี้เลย
อยู่อยู่ซ้ายลบอยู่ซ้ายลบ
นั่ง
รู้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 แล้วรู้แล้วแตกแตกแตกตายตายตายเข้า
ไปไปแล้วทำเตียงทำลายเตียงเลยทำลายเตียงเลยทำลายเตียง
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ปืนมัน
นอกเหรอ
เฮ้ยดักก่อนนะ
ลุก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 
พี่แม็กล็อกให้หน่อยนะ
พี่มอไซค์
เราไปกัน
มอไซค์เดี๋ยวพี่ขับไปก็ได้นะทางไหน
มารุมเจาะเลย
เดี๋ยวไอ้คัน
เดี๋ยวเราบอกแล้วเราบอกแล้วเราบอกแล้ว
บอกว่า
มีดมีดกดทำลายได้เลยมีดนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขวานได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ไปอีกชั้นไปอีกชั้นไปอีกชั้น
ไขไขเลย
ยิงโดนแน่หน่อย
ซ่อมไงวะ
วางวางวางซ่อมให้
ซ่อมแล้ว
ยิงอ่ะ
ขึ้นเลย
ยิงเราแดงยิงเราแดง
เรียบร้อย
ไป
ไปไหน
เอาล็อกเหรอมีไดออล
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคไปแล้ว
เอ้า โอ้โหเอ้ย
ชั้นว่ะขึ้นชั้นว่ะขึ้นชั้นว่ะ
ขึ้นรถเลย
ไปขับไอจะขับปะ
โอ้ยบ้านมาเรายังอยู่กันเยอะเปล่า
อยู่อยู่สองคน
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
เล่นเลย
ดูอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
โดนยิงระวังที่ธงนะ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
อ๋อ
แป๊บนึงรอพี่ด้วยนะน้องพี่ไป
ลงเลยหยุดเช็คหรือเปล่าระวัง
ไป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 
เป็นทุเรียนอยู่แป๊บนึง
มันรวมกันรอ
เรียนที่อะไรตอนนี้เนี่ย
วิ่งเข้าตอน
เอาหิวอ่ะ
ทุเรียนไม่อยู่ในแผนนะ
หิวหิวไปหยิบทุเรียนมา
อันนี้ทรงหิวนะ
มาแล้วมาแล้ว
ว่ามันจะวิ่งเข้าตอนไหน
พี่โบเวลากระโดดพี่โบว่ากระโดดได้ไปชั้นสามมันมีเตียงอยู่
ไขประตูไหนวะ
ห้าสี่แล้ว ระวังอย่าให้มันยึดธงได้
เออ
เออเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์รูปให้เดี๋ยวเคลียร์รูปให้อ่ะพีจีกำลังไปแป๊บแป๊บแป๊บ
ยิงเข้าไปซอกไอ้นั่นซอกบันไดอ่ะเต็มเต็มโดนเต็ม
ไอ้เตียง
ไม่ ของขายอยู่ไหนตอบคำถามเลยของขายอยู่ไหน
มีรถในเมือง
รถในเมือง
ไม่ที่เอามาที่เอามาเมื่อกี้ในรถอ่ะ
นี่อยู่นี่
เนี่ย
อยู่กับโอเอฟ
ขึ้นมาไขประตูแล้วเดี๋ยวขึ้นมาไขประตูเดี๋ยวต่อหัว
กูเดินกูเดินขึ้นไม่ได้ไหนวะ
โดดมาดิ
ไหนวะ
ข้างนอกมีนะ
เออเดี๋ยวล็อกห้องให้
ข้างนอกข้างนอกคนล็อกข้างนอกคนนึงนี้คน
ขายประตูไหน
เดี๋ยวดูทงให้เดี๋ยวดูทงให้
ไขประตูเนี่ยประตูเนี่ย
ดูคนล็อกข้างนอกคนนึง
ใช่ไหมเราข้างนอกมา
ประตูขวาเนี่ยประตูขวาเนี่ย
มันกระโดดขึ้นไม่ได้นะพี่นพ
ไอ้เหี้ยกูไปกับมันพวกมึงยังไม่ทำอะไรกันเลยไม่เห็นเหรอวะเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยมันโดดมัน
ตลอดตลอดมึนเลย
ต้องขายประตูไหนเนี่ย
มันเทคธงได้แล้วมั้งไอ้สัตว์เอ้ย
มันแตกแล้วนี่
ดูธงหน่อย
มันโดดลงอยู่มันยังมีตัว
ยาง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 
ยังไม่มีก็ผมยืนอยู่
กูฟันกับมัน
เอ้ยตรงหน้ากูมีคนเอ้ยไอ้เจ้าหน้ากูมีคนยิงดิยิงดิข้างใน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 นี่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 ข้างในนี่ข้างในนี่
เอาลบ
หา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 แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละไปไม่รู้
ตายตายตายอยู่ใต้ไอ้แค่นี้แหละไอ้หัวเขียวไอ้หัวเขียวไอ้หัวเขียวหัวเขียวตายหัวเขียวตายฮา
เฮ้ยดีข้างบนมีลง
ถามมันจะเอาอะไร
ไอ้หัวเขียวมันเกิดชั้นสามผมล็อกเตียงมันอยู่
ไหนกูทำอะไรผิดหรือเปล่าเอ้า
ดูธง
มันเกิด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 
กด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 ธงก่อนนะ
ไม่ได้ผมเอามันไม่ได้มันอยู่บนหัวผมเนี่ยมันเกิด
เอาออกไป
อุ้ยเออเออเออผมอยู่ตรงนี้ไอ้เตียงมันอยู่ตรงนี้ผมล็อกเตียงมันอยู่ล็อกเตียงมาแล้วล็อกเตียงมาแล้วเดี๋ยวล็อกไปไอ้เรื่อง
ที เอ็น ทีแค่จุดอะ
หายแล้ว
จบ
จบเลยขึ้นไม่ได้
ไม่โดนวะเฮ้ยบนสุดนี้
นี่
เตียงแตกแล้วดีจ้ะ
เตียงไม่แตกเขา
โลแล้วโลแล้วแตกแตกแตกตายตาย
นอกเป็นตัว
คนตาย
นอกเป็นตัวนึง
มันอยู่ข้างบนสูง
บ้านก่อน
ชั้นไหนพี่นพนับจากนับจาก
สอง
ผมปาระเบิดเข้าไปในไอ้นี่แล้ว <laughs> ตายตายตายเตียงแตก <laughs> ปาทีทีเข้าไปข้างใน
ไปจุดต่อ
ปาชั้นสามนะได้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 เอาอีกเอาอีกเอาได้ไหม
เอาอีกเอาไป
ไม่มีไม่มี หมดแล้ว มันจะเที่ยงคืนแล้ว
โอ้ยเหี้ยใครฆ่ากูเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งปีนขึ้นมากูลงอีกละ
เช็คทอง
มันติดข้างล่างนี่เหรอพี่ปา
ใครใคร
อ้าว
เฮียโดดโดดไปไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
เอางี้ดีกว่า
ฟังฟังฟังบนหลังคามีตัวนึง
โดด
ใครใคร
เฮ้ยพี่เกตเหมือนได้พี่เกตเหมือนได้พี่เกต
ยิงมาอย่างไรวะ
ขอมัน
มันยิงออกมาไงวะงงเลย
เช็คธงเช็คธง
ย้อนดูชื่อฟรีกันเลย
พี่เกตมันมันแตกแต่มันบั๊กเว้ยเดินมาแล้วล่วง
เออเดเกือบหล่อแล้วตะโขแล้วเกี้ย
กูกดเกิดยังไงล็อกไม่ผ่านคนเยอะเกินคนเยอะเกิน
มันอยู่ข้างบนนะจ๊ะตัวเดียวตัวสุดท้ายเดี๋ยวมันโดดมาเอาธงนะ
ใครล็อกธงอยู่ไหม
กูถอดหูฟังกำลังจะไปเอาน้ำไอ้สัสแม่งเกิดเลย
นี่มันตัวของหนักใช่ไหมไอ้เด็กเคี้ยตัวเนี้ย
เอ้ยไม่ต้องแล้ว
คือท่อนไม้ใช่ไหม
เล่นกับแม่งจนทองหมดอ่ะจบ
คงจะยาก
โอ้ไอ้เหี้ย
คงจะยาก
พูดซะกูท้อเลย
ไปอะไรอ่ะโป๊กโป๊กนอนทำไร
นอน เอ เอฟ เค ไปแล้ว
สามสามสาม
เกิดแล้วเหรอผู้ยิงตายไปเมื่อกี้ไอ้ปืนด้านนอกเก็บปืนเยอะมากเลย
เดี๋ยวเอารถเข้าไปเป็นที่เก็บของให้
เฮ้ยเฮียบ้านใครเนี่ย
เอาเนินเอาหน้างานก่อน
เอ้ยชั้นสามมันเก็บของอ่ะ
เต็ม
ยังเทคธงอยู่มันก็ทำอะไรไม่ได้
เกิดไหนเนี่ย
อันนี้ขึ้นขึ้นไม่ได้เลยใช่ปะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ นี่นี่นี่ดวงโจปีนกล่องขึ้นมา
ไล่มาขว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 านี่เออนี่หลังหลังหินหลังหิน
เออ
นี่รถเจ้าของ
เตียงลอยป่ะพี่
นั่นนั่นนั่นหลัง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 กล่องหลังกล่องเดี๋ยววะ
เตียงพังอะไรที่อยู่บนฟาวเตียงพังหมดอ่ะ
ตายยิงทะลุกล่องตายตายตายยิงทะลุกล่อง
เอาละมั้ง
ยิงทะลุกล่องยิงทะลุกล่องตาย
ตายก็คือ
เนี่ยตอนนี้มันเกิดมุมนอกแล้ววิ่งเอาปืน
ไม่มีไม่มีของขายเหรอ
ของไม่น้อยไป
เนี่ยขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ขาย
น้อยนะใครบอกของมันน้อย
น้อยเนี่ยถือว่าน้อยนะสำหรับบ้าน
เอ้าไอ้เหี้ยเฮ้ยผ่านมาตรงนี้เฮ้ยในสัตว์ไอ้แดง